ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ เจ็ด นะครับ พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกับ หก นาทีนะครับ ก็สายๆครับ มีมาเร็วบ้างช้าบ้าง แต่ยังไงก็อยู่ในช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ผมก็จะมาสรุปผลนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีรายการอะไรจบยังไงนะครับ รวมถึงอัปเดตราคาของค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับ ว่ามีใครเจอกับใครราคามันไปถึงไหนแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันที่สรุปผลเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายคู่ที่ได้เฮนะครับ แล้วก็อีกหลายคู่ที่ผิดคาดนะครับ แต่ว่าผลงานวิเคราะห์เมื่อคืนโดยรวมภาพรวมๆก็พอพอไปวัดไปวาได้ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกก็เรียบร้อยครับ สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็แพ้เป็นนัดแรกนะครับ เสียประตูแรกแล้วก็แพ้เลยนะครับ <laughs> สามนัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะรวดแล้วก็ยังไม่เสียประตูนะครับ เมื่อคืนเนี้ยคู่เนี้ยนะครับมันอยู่ในทัศนะกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ ก็มองแค่ว่าวิลล่าเนี่ยมันมันต่อบางเชียบเลยนะครับ แล้วก็คับบูดมันดิ้นรนอ่ะผมก็มองแค่ว่าทีมจากอังกฤษมันไม่น่าจะแบบลงเล่นสี่เกม แล้วก็ชนะได้ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็วิลล่านะ มองว่าวิลล่ามันน่าจะทำได้แค่เสมอนะ ไม่น่าไม่ไม่ไม่คิดว่าจะถึงแพ้นะครับ ก็มีให้ลองราคาที่ครึ่งลูกน้ำเจ็ดกว่าครับ เจ็ดแปดนะเมื่อคืน แล้วก็ให้ลองปอได้เต็มก็ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ว่าใครชอบน้ำน้อยน้ำมากนะขับบูสก็เอาชนะวิลล่าไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเด็กน้อยยังบอยก็เหมือนเดิมครับ บุกไปแพ้ชักตาโดเน็ตหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เพราะงั้นถ้ามองถึงบทวิเคราะห์รวมเนี่ยต้องบอกว่าพวกเราเข้านะนี่สองตัวแล้วนะครับ ในรอบดึกนะครับ รอบตีสามใช่ไหม ก็อินเตอร์มิลานก็ยังเก๋าเกมกว่า ถึงแม้จะในเกมเนี่ยดูอาจจะเป็นรองผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ แต่ว่าเมื่อสรุป เก้าสิบ นาทีแล้ว ผลออกมายังไงก็คืออย่างนั้นครับ <laughs> เล่นดีทั้งเกมแต่แพ้ก็ก็เท่านั้นนะครับเออเพราะงั้นเมื่อคืนครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานก็เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่ ทีมยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อตามหมีใช่ไหม ก็แพ้เลยนะ <laughs> แพ้เลยนะครับ เมื่อคืนปารีสแพ้แอตมาดริดหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้เราก็เข้าอีกนะครับเนี่ย มาสตาร์ทมาดีครับ มามาโดนคู่บาเยิร์นนะครับบาเยิร์นนี่ยังดีที่อย่างน้อยก็ยังเชือดเบนฟิก้านะ เอ่อ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหบาเยิร์นจะหนักนะครับเพราะว่าลงเล่นไปสี่เกมเนี่ย ก็จะอยู่ ในซีกล่างเนาะแต่อย่างน้อยเมื่อคืนก็สามแต้มครับแต่ว่านอกสนามก็ ร้องไห้กันกระจองงอแงเลย <laughs> เพราะงั้นคู่นี้เราผิดนะครับ คู่ถัดมานะครับเป็น เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็โอ้โห ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทองฤดูกาล สุดๆของบาร์เซโลนานะครับเมื่อบุกไปยำใหญ่ใส่เซเวน่าสเวตด้าไปถึงห้าประตูต่อสองนะครับ คู่นี้เราก็เข้านะเออวิเคราะห์รวม ถัดไปเป็นม้าขาวสตุตการ์ดครับไม่รอดครับ เจอทีมแรงอย่างอตาลันตาผมมองว่าสตุตการ์ดมันน่าจะสู้ได้นะ สุดท้ายสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้ เรียบร้อยแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับคู่นี้ก็ผิด ถัดไปเป็นเลดบูเซาบวกนะครับนี่ครับโอ้โหทีเด็ดเลย บุกไปเอาชนะเฟเยนูร์ดได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็บอกแล้วครับในตระกูลเลดบูเนี่ยก็จะมี อาร์ บี ไลป์ซิกกับเลดบูเซาบวก ไอ้ไลป์ซิกเนี่ยแพ้รวดสี่เกมแล้วครับในขณะที่เมื่อคืนผมก็บอกว่าโอ้โหถ้าเลดบูมันแพ้อีกเนี่ย มันเท่ากับว่าสองทีมที่มีสปอนเซอร์เดียวกันเนี่ย ผู้สนับสนุนเดียวกันเนี่ยต้องเรียกประชุมบอร์ดด่วนแล้วครับสองยักษ์ใหญ่ที่ <laughs> ที่ลงเล่นในถ้วยใบใหญ่ของยุโรป เอ่อแพ้รวดทีมละสี่ สี่นัดนะใช่ไหมเออก็เรียบร้อยครับพลิกกลับมาได้เห็นไหม คู่นี้เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ คู่สุดท้ายครับแหมมาเพิ่มคู่นี้ให้ทัศนะเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ปกติเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะให้อยู่คู่เดียวใช่ไหมเมื่อคืนลองสองคู่ดูเพราะว่า เห็นสปาร์ตาปาร์คเนี่ยมัน มันสมควรจะเร่งเกมมันสมควรจะอัดนะแต่สุดท้ายแล้ว แพ้ครับแพ้แบรดไปหนึ่งประตูต่อสองแล้วไอ้แบรดเนี่ยนำห่าง สองศูนย์ ด้วยไม่มีลุ้นเลยครับปาร์ค เสร็จไปนะครับเพราะงั้นเมื่อคืนนี้ ในเก้าคู่เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้าไปหก ตายไปสามนะครับ ในขณะที่ ยูโรปาลีกก็มานะเบอร์ซิกตัส เฉือนเอาชนะเมาโม่ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ บวกไปครึ่งหนึ่งอันนี้เราก็มานะเออใช้ได้ใช้ได้เมื่อคืน ในขณะที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ อย่างที่เราบอกลีดยูไนเต็ดกับซันเดอร์แลนด์ครับไม่สามารถบุกไปเก็บสามแต้มได้เพราะงั้นตรงเนี้ย สบายๆไปก่อนเลยครับ คือลีดบุกไปแพ้มิลวอลเลยครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในขณะที่ซันเดอร์แลนด์บุกไปทำได้แค่เสมอกับทีมรั้งท้ายอย่างเปรสตันนะครับ นี่เราก็มาสองเลยนะครับ ก็จะมีหลุดเนี่ยก็จะมีแบ็กเบิร์นครับ แบ็กเบิร์นเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ต่อสโต๊กซิตี้ไป ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็โคเวนที่เล่นในบ้านก็แพ้ต่อดับบี้เคาน์ตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อสองครับ โดนสองตัวนี้ ในขณะที่ลูตันทาวน์มาแล้วครับ โอ้โห เฉือนเอาชนะคาร์ดิฟไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ เพราะงั้นก็ยังถือว่าโอเคในเดอะแชมเปี้ยนชิพกับยูโรป้านะครับ ส่วนโคปาเดเลนะครับ เซวาต้านะครับ ก็บุกไปเอาชนะเคเลสได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ในรัสเซียคัพนะครับ รัสเซียคัพ ซี เอส เค เอ มอสโกบุกไปทำได้แค่เสมอกับลูบินคาซาน ศูนย์ศูนย์ นะครับในขณะที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับก็ไล่ถล่มอามัสกอตนี่ไป สาม ประตูต่อศูนย์ อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับ แบล็กพูลก็เสมอกับลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือผลเมื่อคืนนี้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ยังมีเต็มพิกัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นถ้วยรองลงมาครับ เป็นถ้วยยูโรปาลีกนะครับ แล้วก็น่าจะมีคอนเฟอเรนซ์ด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า มีคอนเฟอเรนซ์ด้วยนะครับ เพราะงั้นเยอะมากนะครับ บวกกับมีเกาโชซิเลียตกค้างอยู่หนึ่งคู่นะครับตีสองสี่สิบห้านะครับ เกาโชซิเลียอิตาลีนะครับ เป็นคู่ระหว่างเจนัวเจอกับโคโมนะครับ ราคาแปลกนะ เขายกให้โคโมบุกไปต่อเจนัวนะ เออ จากปอตอนนี้เหลือแค่หน้าเสมอนะครับ ใช่หรือ <laughs> ดูแปลกๆ ใช่ไหม เออ ดูแปลกๆ เจนัวนี่รู้สึก เอ่อ เพิ่งจะชนะหรือเปล่านะ นี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่โคโมมันแพ้อยู่แล้ว มัน มันแพ้มาอีก ราคาแปลกครับ คู่แรกก็มาก็แปลกเลยนะครับ ในยูโรป้านะครับ ในยูโรป้าแบ่งเป็นสองช่วงเวลาคือ หกทุ่มสี่สิบห้า กับตีสามนะครับ ใน หกทุ่มสี่สิบห้า เนี่ย มีเก้าคู่เนาะ แล้วก็รอบตีสามมีแปดคู่ใช่ไหม รวมทั้งหมด สิบเจ็ด คู่ เดี๋ยวผมนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คู่ โอเค เก้ากับแปด นะครับ ไปที่รอบ หกทุ่มสี่สิบห้า กันก่อนนะครับ กาลาตาสลายจากตุรกีครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องไก่ครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อ่า เอาราคากาลาเป็นต่อด้วยนะครับ กาลาไหลจากเสมอมาต่อปอนะครับ สเปอร์เป็นบอลรองครับวันนี้นะครับ แล้วก็จะมี เอ เอส โรม่าครับ บุกไปต่อเซงกินลุตนะครับ เซงกินลุตจากเบลเยียมใช่ไหมอืม โรม่าเนี่ยก็ไหลจากเสมอมาต่อปอเหมือนกันนะครับ โอ้โห ราคานี่หวาดเสียวเลย <laughs> ในคู่กาลาเนี่ยผมมองว่าเขานักลงทุนเนี่ยชื่นชอบบอลอังกฤษอยู่แล้ว น่าจะเป็นกระแสบอลรองหรือเปล่านะครับ ในขณะที่ เอ เอส โรม่าเนี่ยก็ยังมองว่าออกนอกบ้านบอลลีกก็ยังไม่ดีเลยครับ อันนี้บอลยุโรปเนี่ยบุกไปต่อเขาไม่โอเคอะนะครับ เพราะงั้นสองคู่แรกเนี่ยผมมองว่าบอลรองอ่ะน่าจะเป็นบอลที่นักลงทุนชื่นชอบมากกว่านะอืมในขณะที่คู่ถัดมาครับ แอตเลติกบินเบานะครับ จะบุกไปต่อลูโดโกเดตเลดการ์ดครึ่งลูกนะครับ แล้วก็โอลิมเปียกอสครับ เล่นในบ้านเป็นต่อกลาสโกเรนเจอร์ครึ่งลูกนะโอ้โห ไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อสลาเวียปาร์คครึ่งลูกครับราคาไหลลงด้วยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตนี่เพิ่งจะยิงถล่มในศึกบุนเดสลีกามานะ <laughs> เจ็ดหรือเจ็ดลูกใช่ไหมเออวันนี้ดูไหลลงอีกนะครับ เออ อันนี้ก็แปลกครับ ราคาของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ในขณะที่มิดทิลแลนด์นะครับ จะบุกไปต่อสเตอัวบูคาเรสต์บอปานะ นีสเล่นในบ้านเป็นต่อ เอฟ ซี ทเวนเต้ครึ่งลูกเหรอ โอ้โห ทเวนเต้นี่ก็ฟอร์มสดนะ อืม โบโดกิมครับ เล่นในบ้านเป็นต่อคาราบักหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็รอบ หกทุ่มสี่สิบห้า คู่สุดท้าย บราก้าจะบุกไปต่อเอลฟ์บอกปอปานะครับ เอ่อ ดูใน หกทุ่มสี่สิบห้า นาทีช่วงแรกเนี่ย ผมมองว่าสเปอร์กับเซงกินลุตนะครับ อืม น่าสนใจแล้วก็คู่ที่ดูเหมือนว่าได้ลุ้นอีกอ่ะ ได้ลุ้นอีกอ่ะ ผมมองว่าน่าจะเป็นสลาเวียปาร์กอะครับ อืม ดูแล้วมันแฟรงก์เฟิร์ตราคามันดูวัดใจไปทั้งๆที่ฟอร์มกำลังกำลัง peak ๆใช่ไหมกำลัง peak ๆในขณะที่เอ่อโอลิมเปียกอสกับเรนเจอร์เนี่ยยังยังชอบเรนเจอร์นะ พูดตามตรงนะครับ อืม อ่า ยังชอบเรนเจอร์นะ แล้วก็ลูโดโกเรตเลดการ์ดเจอกับบินเบา อืม บอลน่ะ มันครึ่งลูกวัดใจหมดเลยนะ แล้วมันเป็นบอลตัวใหญ่อะ ผมมองว่าในช่วง หกทุ่มสี่สิบห้า บอลรองน่าจะมาเยอะว่ะ <laughs> เนี่ยดูมิดทิลแลนด์เนี่ยบุกไปไม่กล้าต่อสเตอัวด้วยเนี่ยเห็นไหมนี่ ในขณะที่นีสเจอกับทเวนเต้อะผมมองว่าทเวนเต้มันก็สดนะครับมันก็สดเนี่ยเห็นไหม ชอบบอลรองทั้งนั้นเลย <laughs> ถ้าบอลต่อมาก็ยกเซตเลยนะเนี่ย เออดูบาก้าครับไม่กล้าบุกไปต่อเอลฟ์บอกด้วยเนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ยแล้วถามว่าคู่โบโดกิมกับคาราบักเนี่ย จริงๆไอ้คาราบักเนี่ย มันอ่อนน่ะแต่ เราอยู่บอลรองมาทุกคู่แล้วอะ อยู่บอลรองมาแปดคู่แล้วไอ้คู่ที่เก้าเนี่ย จะไปฝืนอยู่ต่อโบโดกิมก็ไม่ใช่ครับเพราะงั้นมองไปที่คาราบักครับ เนี่ยดูดูนะเออผมมองว่านะ ราคาวันนี้บอลรองมันดู เอ่อมีดูดูมีออร่านะ <laughs> ในในรอบหกทุ่มสี่สิบห้าเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าราคามัน มันไม่กล้ามันไม่กล้าพูดตรงๆเลยแทบทุกคู่เลยนะครับมันไม่กล้านะ ในขณะที่รอบตีสามประเดิมหัวด้วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ จะคุมโดยรุดฟนิสลอยเป็นนัดที่สามแล้วนะครับวันนี้แมนยูเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เป็นต่อ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าลูกครึ่งควบสอง เอาตรงๆดูดูดูจากรุดคุมทีมอะโอเคละ เกมลุกมันดูหวือหวามันดูแบบ กล้าบุกกล้าทำอะเนาะ อืม ผมว่าแมนยูมีโอกาสชนะนะแต่ว่า ลูกสองลูกสามนี่ต้องไปวัดแหละแต่ถามว่า เอ่อชนะไหมคิดว่าชนะนะครับเพราะงั้นถ้าถ้าต้องอยู่คู่เนี้ยก็ต้องกัดฟันอยู่แมนยูครับ อาจจะมี ผลงานดีๆมาฝากก็ได้นะครับ ลาซิโอเจอกับปอร์โต้นี่ราคาดูประหลาดครับ <coughs> ลาซิโอไหลลงนะครับ จากปอลงไปเหลือแค่เสมอ นะครับมี เอฟ ซี ปอร์โต้มาเยือน ลาซิโอก็อยู่ในขาขึ้นนะทำไมราคาไหลลง อย่างน้อยมันน่าจะยืนพื้นที่หน้าปอใช่ไหม ไม่คิดมากเลยไปปอร์โต้ครับเนี่ย อ่า ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับโอ้โหให้ลียงบุกไปต่อราคาเสมอ คืออยู่ลียงสิบได้แปดอยู่เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์สิบได้สิบนะครับ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อน้ำยาลียงเลยนะมันเล่นแบบ เออฟอร์มมันไม่นิ่งอ่ะมันบทจะดีก็ดีบทจะร้ายก็ร้ายอ่ะแต่ว่าดูแล้วบอลยุโรปแล้ว ทรงแกไม่ดีอ่ะอยู่ฮอฟเฟนไฮม์เลยครับอืม วิกตอเรียเพาเซนนะครับวันนี้ เล่นในบ้านเป็นรองเรียวโซซิดัดจากสเปนครับโซซิดัดเนี่ย เอ่อไหลลงด้วยนะครึ่งครบลูกลงไปเหลือครึ่งลูกนะครับ วิกตอเรียเพาเซนเหรอ จริงๆครึ่งครบลูกน้ำน้อยน่าจะมีไอ้ตรงนั้นน่าอยู่นะ ถึงจะได้น้ำน้อยแต่ว่า ถ้าแพ้ไม่ขาดก็ยังก็ยังเหลือทุนอีกครึ่งหนึ่ง <laughs> นะกัดฟันลองวิกตอเรียเพาเซนนะครับ เฟเนบาเช่นะครับจะปลุกไปต่ออักมาราคาเสมอเนี่ยดูเดี๋ย บอลมันไม่กล้านะครับบอลมันไม่กล้านะแต่ว่าจริงๆเกรดบอล ผมว่าตุรกีกับฮอลแลนด์มันก็ไม่หนีกันมากนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็น่าจะคุ้นเคยว่าตุรกีเนี่ยเวลาเป็นเจ้าบ้านเขาเรียกว่านรกทีมเยือนนะครับ แต่ว่าพอตัวเองไปเยือนเนี่ย ผมว่าความคึกคักดุดันทั้งหลายมันน่าจะตกลงนะครับเพราะงั้นเนี่ย คู่นี้ผมอยู่อักมาดีกว่านะครับ ลิกาสเจอกับอันเดอร์เลชนะครับโอ้โหนี่ก็ไหลลงอ่ะเพื่อนๆบอลวันเนี้ยเห็นไหม เราดูดิบอลออร่ามันจับบอลรองเลยนะ เออตอนเนี้ยมีต่ออยู่คู่เดียวคือแมนยูเออ อันเดอร์เลชก็ดู ไม่กล้าต่อทั้งทั้งที่ไอลิกาสเนี่ยไม่ได้ดีเดย์อะไรเลยครับเละตลอดนะครับเละตลอด คู่นี้ชอบลิกาสนะ เออราคามันแปลกนักนะครับ เนี่ยก็จะมีคู่นี้แหละที่น่าจะอยู่ต่อแล้วครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเล่นในบ้านเป็นต่อมัคคาบี้เทลอาวีฟลูกครึ่งนะครับ ไหลขยับจากลูกควบไปเป็นลูกครึ่งนะครับ คือถึงแม้อาแจกจะห่วยขนาดไหนนะแต่ว่าผู้มาเยือนผมมองว่ามันไม่ได้แข็งแกร่งนะครับ เอ่อแล้วก็อาแจกก็อยู่ในจังหวะ โอเคอยู่นะผมว่าถ้าลูกควบลูกครึ่งน้ำน้อยก็ยังน่าไปหรือลูกครึ่งถ้าชอบจริงก็ต้องกัดฟันไปอาแจกครับ ไม่น่าลองมัคคาบี้อ่ะนะ ปิดท้ายที่ดีนาโมเคียฟนะครับ เคียฟเจอเจอกับเฟเรนวารอสนะเคียฟเจอกับเฟเรนวารอสเนี่ย ยังดูดีอ่ะเคียฟอ่ะยังไงกระดูกบอลมันก็ดีกว่าเฟเรนวารอสนะ แล้วต่อแค่ หูแหว่งอ่ะเออคู่นี้ขออยู่เคียฟนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพราะงั้น ในยูโรปาลีกครับ ตั้งแต่หกทุ่มสี่สิบห้าถึงตีสามเนี่ย เรามีบอลต่ออยู่ มีบอลต่ออยู่แค่สามตัวนะครับก็คือ แมนยู อาแจก แล้วก็เคียฟนะครับจำง่ายดี <laughs> ดูว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองลองดูอีกทีนะแต่ว่าผมมองว่าราคามัน วันนี้มันค่อนข้างให้ท้ายกับบอลรองอะนะครับอืม อ่าเสร็จไปที่ยูโรป้าใช่ไหมต่อไปมันจะเป็น คอนเฟอเรนซ์คอนเฟอเรนซ์นี่โอ้โหทีมเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ คู่แรกเนี่ยสามทุ่มครึ่งไวกิงเกอร์เรยวิกเล่นในบ้านเป็นต่อโบแลกบัญจาปอปานะครับอันนี้สนามกลางสนามกลางนะครับ ยังไงก็คุ้นไอ้คุ้นชื่อไวกิงเกอร์เรยาวิกมากกว่าเนาะ <laughs> ก็ต้องอยู่อ่ะ ต้องอยู่เรยาวิกแหละ เสี่ยงหูแหว่งนะครับ หกทุ่มสี่สิบห้า เจ็ดคู่ใช่ไหม อ่า หกทุ่มสี่สิบห้า เจ็ดคู่นะครับ เค เอ เอ เกนนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อโอโมเนียนิโคเซียหนึ่งลูก อันนี้ไหลขึ้นนะครับ โอลิมปิกลุบยาน่านะครับ จะบุกไปต่อ เอช เจ เค เฮลซิงกิ ครึ่งลูก โอ้โห ลาปิดเวียนนานะครับ จะบุกไปต่อ ซี เอส เปโตรคุป ลูกครึ่งควบสอง โอ้โห อันนี้ไหลเละเลย สังเกตดูเนาะ อันนี้ไม่รู้เพื่อนๆหลายท่านสังเกตไหม ราคาที่มันไหลเละอย่างเงี้ย คือจากลูกควบมาเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งควบสอง สองลูกไปเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ว่ะ <laughs> เออ มันไม่ได้ว่ะ มันคือ มัน มันเหมือนปั่นนะเนาะ เออ เพราะงั้นเนี่ย สี่คู่แรกอะ ผมว่า ลองไปตะคุบ อยู่ เอช เจ เค นะครับ ส่วนไอ้เกนเนี่ย มันไหลขึ้นแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วย แล้วก็เกรดบอลก็น่าจะดูดีกว่าโอโมเนียนิโคเซีย อันนี้ก็อยู่เกนนะครับ อยู่ไวกิงเกอร์ ชุดแรกเนี่ยยังอยู่ที่ ฝั่งซ้ายนะครับ พวกหนักซ้ายเห็นไหม <laughs> อยู่ซ้ายนะ เออ ถัดไปเป็นลีเกียวอร์ซอครับ เล่นในบ้านเป็นต่อดีนาโมมิน นะครับ ลูกควบลูกครึ่ง เอ่อ โอ้โห ต่อเยอะอะ เดี๋ยวไป ไปก่อนนะ เดี๋ยว ลูกาโน่นะครับ จะบุกไปต่อบัสคาโทโพล่า ครึ่งควบลูก แชมล็อกโลเวอร์เล่นในบ้านเป็นต่อเดอะนิวเซนครึ่งควบลูก ปาฟอสนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อแอสทาน่าลูกครึ่งเลยเหรอ โอ้โห เวอร์จัดๆนะครับ ดู <laughs> โอ้โห เอ่อ ผมมองว่าตัวที่ดูดีก็จะมีแชมล็อกนะ อ่า ตัวที่จะดูดีมีแชมล็อก อีกสามตัวนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจเลยครับ ลีเกียนี่ก็ดูเหมือนต่อเยอะ ลูกาโน่เนี่ย ผมก็มองว่ามัน ก็ต่อเยอะนะ ไอ้สามตัวที่ไม่เอาเนี่ย คือมันต่อเยอะนะ ปาฟอสอย่างเงี้ย ลูกครึ่งอ่ะ อืม ถ้าเลือกไม่ได้น่าลองอ่ะ <laughs> เออนะ ผมมองว่านะ เออ มาร์กไว้ก่อน เนี่ย เออ มัน มัน มันเยอะไปไหม มันเยอะไปไหม เออ มันเยอะไปไหม คือบีบให้ต้องยิงสองลูกเลยนะ สามคู่เนี้ย เอ่อ เชลซีครับ เล่นในบ้านเป็นต่อโนอาสามลูก โอ้โห มองก็รู้ว่าเชลซีต้องหมุนเวียนนักเตะแน่นอนครับ แล้วต่อแบบ ต่ออะไรวะเนี่ย สามลูกนะครับ ฟิออเรนติน่าจะบุกไปต่ออาโปเอลนิโคเซียครึ่งควบลูก อันเนี้ยก็ยังน่าอยู่ฟิออครับ อืม อาโปเอลก็ยังดูไม่ดี เรียวเบติสเล่นในบ้านเป็นต่อเซลเย่ลูกครึ่งควบสองโอ้โหดูราคา ราคาครึ่งล่างเนี่ย ไฮเดนฮิมบุกไปต่อฮาร์ดครึ่งลูกนะครับ โคเปนเฮเกนเล่นในบ้านเป็นต่ออิสตันบูลบูยูเชกหนึ่งลูก พานาติไนกอสบุกไปต่อเยอร์กาเดนปอปานะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์เล่นในบ้านเป็นต่อมาลาดาโบเลสลาฟลูกครึ่งครบสอง จากเกียโรเนียครับเจอกับโมราคาเสมอ แอล เอ เอส เค ลินเล่นในบ้านเป็นต่อเซอร์เคิลบูธปอปา แล้วก็เซนกันเลนบุกไปต่อลาน เอฟ ซี ลูกควบโอ้โห ราคานี่เวอร์เทอร์เลยครับ ไอโนอานี่ก็เละอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเชลซีเนี่ยพอมันเปลี่ยนตัวนักเตะ หมุนเวียนตัวนักเตะลงมาเนี่ยศักยภาพมันมันจะถอยลงหรือเปล่า นะครับก็เยอะนะ แต่มันกล้าเยอะมาก็กล้าไปเชลซีอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นมุมมองรวมๆอ่ะเนาะเออเพื่อนๆเราคุยกันสนุกสนุกเพื่อนๆก็ เอ่ออย่าซีเรียสนะครับอย่าซีเรียส <coughs> เรียวเบติสเจอกับเซลเย่เหรอ โอ้โหยังต่อเยอะแต่ไอเซลเย่เนี่ย ผมเห็นมันก็เล่นดีนะ แต่วันเนี้ยมันมันบุกมาเยือนทีมจากสเปนเนี่ย อืม ก็ยังน่าอยู่เรียวเบติสแหละ คิดว่าชนะนะชนะได้ไอเม็ดที่สองเม็ดที่สามก็ต้องลุ้นเอาแหละ ไฮเดนฮิมครับบุกไปต่อฮาร์ดคู่นี้แหละ ผมว่ามีมีเสียวไฮเดนฮิมมีเสียวนะอยู่ฮาร์ดครับ โคเปนเฮเกนกับอิสตันบูล ยังไงเกตโคเปนเฮเกนก็ยังดูดีครับ เยอร์กาเดนกับพานาเหรอโอ้เยอร์กาเดนไม่ธรรมดานะ วิกตอเรียกีมาไลส์ไหลแรงแบบนี้อีกแล้วครับลูกควบแล้วก็ลูกครึ่งลูกครึ่งควบสอง ลองมาลาด้าเลย <laughs> เออ อ่าจากเกโรเนียเสมอกับโมใช่ไหม มองว่าอืมราคามันทำไมไม่กล้าวะอืมอยู่โมเด้อ อ่า แอล เอ เอส เค ลิ้นเจอกับ Circle Boot ต่อปออย่างเงี้ย นะครับอยู่ Circle ไปเลยอ้าว เซนเกเลนโอ้โหบุกไปต่อลาน เอฟ ซี ลูกควบ ผมอยู่ลานแล้วกัน ลานบ้านลานเมืองนี่แหละ <laughs> ประมาณนี้นะครับเออ ก็คุยกันสนุกสนานไปนะครับมันยังไม่ได้เจาะลึกอะไรเนาะก็ว่าไปตามความรู้สึกแล้วกันนะครับ อ่าหมดหรือยัง อ่ะทีนี้มี ผลของ เอ่อตารางของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกดูนะครับก็เมื่อคืนเตะครบไปแล้วเนาะ เนี่ยอ่า เพราะงั้นเนี่ย บาร์เซโลนากลับมาได้นะเออหลังจากแพ้เกมแรก แล้วก็ชนะสามเกมรวดทำผลงานได้หรูแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หกแล้วสำหรับบาร์เซโลนานะครับ ก็ต้องถือว่ายังไม่เสียหายนะครับยังไม่เสียหาย ในขณะที่ ม้ามืดใน แปดทีมแรกเนี่ยนะครับม้ามืดเนี่ย ผมมองว่าเป็น แบรด จากฝรั่งเศสครับที่เป็นม้ามืดแล้วเมื่อคืนเนี่ยดันมาทำทัศนะผมพังด้วย <laughs> นะ เออบุกไปเอาชนะสปาร์ตาปาร์คได้เฉยๆเลยนะครับเออมาดีครับแบรดมาดีนะ นอกนั้นเนี่ยออยู่ในทรงครับลิเวอร์พูลเนี่ยมาแรงนะครับสปอร์ติ้งลิสบอน โมนาโก แบรดอินเตอร์บาร์เซโลนาดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่ก็ยังไม่แย่นะดอร์ทมุนด์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิลล่าครับถึงแม้จะแพ้ในเมื่อคืนนี้แต่ว่าก็ยังเกาะกลุ่มแปดอันดับแรกอยู่นะครับ อ่าทีนี้ ที่น่าผิดหวังนะครับที่น่าผิดหวังเนี่ยก็ต้องอยู่ในโซนท้ายนี่แหละ โซนเก้าลงมาเนี่ยนะครับ อ่าไม่ใช่สิ โซนล่างเลยนะครับโซนล่างเลยคือหลังจากยี่สิบสี่ลงไปนี่นี่นะครับ ดูดิ ปารีสเนี่ยโอ้โห สตุตการ์ดอย่างเงี้ย โชว์ฟอร์มได้แย่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับกิโรน่าเนี่ย ถึงฟอร์มจะไม่ดีขนาดไหนแต่มาเล่นถ้วยนี้โอ้โหสี่เกมแพ้สามนะ เรดบูลซาบวกเพิ่งชนะเมื่อคืนดูว่าจะฟื้นไหมนะครับ โบโลญญาก็ไม่ไหวครับโอ้โห อาร์ บี ไลป์ซิกหนักเลย อาร์ บี ไลป์ซิกสตวมการ์ดยังบอยสเวดด้าสโลวาน ไอ้สี่ทีมเนี้ยยังพอเข้าใจได้นะครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลบก่อน ไอ้สี่ทีมเนี้ยยังพอเข้าใจได้ครับสตวมการ์ดยังบอยสเวดด้าสโลวานเนี่ยยังพอเข้าใจได้ว่ามันแพ้สี่นัดไม่ได้แปลก ไอ้ที่แปลกเนี่ยคือ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ คือโบโลญญานะครับ <coughs> เนี่ยสองทีมเนี้ยแล้วก็เรดบูลซาบวก เนี่ย โอ้โหปารีสอย่างเงี้ยนะครับสตุตการ์ดอย่างเงี้ย กิโลน่าอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยครับคือมันแปลกช่วงเนี้ยนะ ที่สำคัญ โบโลญญายังยิงใครไม่ได้เลยลงเล่นไปสี่เกมเสียห้าประตูดูโอ้โหน่าเกลียดมากนะครับ <laughs> ทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นไปสี่เกมเพิ่งจะยิงแค่สามเม็ดสตุตการ์ดที่ ม้าจอมดีดก็เพิ่งจะยิงแค่สามเม็ดนะครับดูแล้วประหลาดนะ เสาบวกเนี่ยยิงแค่สามเสียไปสิบเลย <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่า นัดหน้า โซนล่างพวกนี้จะกระเตื้องขึ้นหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ สรุปคร่าวๆนะครับยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับสละเวลานิดนึงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยเนาะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่าน ไลน์สมาชิกนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็แยกย้ายสลายโตพักผ่อนทำงานตามอัธยาศัยครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีรอบเย็นรอบค่ำเนาะ ก็โชคดีทุกท่านครับไปก่อนครับสวัสดีครับ